สวัสดีครับวันนี้รัน Terbikeshop นะฮะเราพามาชมรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นคือ Honda CB650F สี Tricolor หรือสีธงชาติไทยนะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2016 นะฮะเราเปิดราคาอยู่เพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ เอารถเริ่มต้นนะครับฟรีดาวน์นะครับผมสามารถจัดฟรีดาวน์ไปเลยถ้าประวัติดีนะครับย้ำว่าต้องประวัติดีเท่านั้นนะครับผมเรามาดู detail รอบคันกันเลยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นสี Tricolor สีเดิมโรงงานรถเดิมๆนะครับผมมีของแต่ง พอประมาณนะครับเรียกว่าพอประมาณดีกว่านะครับผมมีกระจกหาแต่งนะครับผมข้างบนก็มีการไล่สีน็อตเลดมาให้แล้วนะครับตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะครับผม กาบหม้อน้ำแต่งนะครับผม จากโมโตรันนะฮะแล้วก็มี balance โช้คนะครับสีก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวรถเลยนะฮะเราจะรีวิวกันแบบฉับพลันนะครับเพราะมันมาแล้วนะครับฝนนะครับ แล้วก็ นะฮะ ช่วงล่างก็จะมีการไล่น็อตเลดมานะครับเป็นสีไทเทเนียมนะครับล้อเดิมโรงงานนะครับผมฮะสวยนะ แล้วก็นะครับมาดูเลย ครับ แคร้งนะครับไล่น็อตเลดเต็มระบบจริงๆนะครับสีไทเทเนียมนะครับหล่อๆนะครับปลายท่อ slip-on นะครับผมเป็นปลายทรง Akrapovic ปลายแบบ14 นิ้วเนาะ นะครับเสียงก็ไม่ลั่นมากนะครับมาดูต่อช่วงหลังนะครับก็มีการไล่น็อตเลดมาด้วยนะครับผม จะบอกว่า ยางหน้าหลังเหลือเต็มๆแน่นอนนะครับ มาดูก่อนนะต่อเลยนะฮะท้ายซาริออนนะครับผม นะครับท้ายซาริออนพร้อมไฟเลี้ยวเดิมนะครับผมเบาะสวยๆนะฮะเป็นเบาะแต่งนะครับผม เสริมมาให้แล้วนะครับว่าใครที่กลัวแบบเวลา นั่งแล้วขามันแบบงอๆนี่รับประกันเลยว่าไม่งอแน่นอนนะฮะ แต่ จะตึงเอ็นแทนครับขยิง นะฮะ ต่อ detail ฝั่งซ้ายนะครับ ทางฝั่งซ้ายก็ไล่น็อตเลดมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหไล่น็อตเลดมาด้วยสุดยอดสีสวยงดงามสีขาวอลามตานะจ๊ะ ขาวขานักศึกษาอย่างเงี้ยฮะโซ่เซอร์พร้อมใช้งานนะครับผม ดูต่อฮะ โอ้เลยไปนู่น กระลอยฝาถังกระลอยถังแต่งนะครับจาก K2C นะครับกระลอยฝาถังเราก็มีนะครับไล่น็อตเลดมาด้วยคุ้มนะฮะตัวจับกันไม่ใช่ตัวจับการสะบัดดิตัวจับโทรศัพท์นะครับฮะใครที่ชอบเดินทางก็ มีไว้อุ่นใจแน่นอนนะฮะ รู้สึก การพูดเมื่อกี้เหมือนโฆษณาสักอย่างนะ ฮะช่างมันนะครับรถคันนี้นะครับวิ่งมาแล้ว 47,438 กิโลนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่านะฮะ ลืมเลยตัวนี้นะฮะเขาเปลี่ยนเป็นไฟ LED มาแล้วนะครับเห็นไหม สว่างคาตานะฮะแสบตาแน่นอน ฟังเสียงกันดีกว่ามา เสียงเดินเบาก็จะเงียบๆนะครับ เวลารอบสูงๆก็จะมีการเบิ้ลนิดนึง เสียงก็ไม่ได้ลั่นจนแบบน่าเกลียดนะฮะแต่ลั่นแบบมีสกุลนะครับผมอ้าวหากุญแจปิดรถไม่ได้นะฮะ <coughs> ต่อไปครับ ถ้าใครสนใจนะฮะ Honda CB60F สี Tri Color คันนี้นะครับตอนนี้มีอยู่คันเดียวเท่านั้นนะครับเพราะอีกคันหนึ่งมันไปแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Terbikeshop นะฮะรถสวยงดงามแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะฮะติดต่อเข้ามาที่เพจร้าน Terbikeshop นะครับ หรือติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านนะครับร้านเรานะครับฟรีจัดฟรีโอนแล้วก็ฟรีประกันรถหายให้1 ปีนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมยกเว้นท่านจะอยู่ต่างประเทศแล้วก็บินกลับมาไทยเพื่อจัดไฟแนนซ์กับเรานะครับผมโอเคถ้าสนใจนะฮะก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูได้เลยวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ